สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพโดยช่องที่เราจะพาคุณไปสนุกกับการสปอยหนังและซีรีส์แบบจัดหนักจัดเต็มแบบทุกมิติ ในวันนี้ครับเรามีหนังที่คุณรอคอยจากจักรวาลของ Marvel กับ Deadpool and Wolverine เป็นเรื่องราวสุดมันและฮาเต็มไปด้วยความแสบสันของฮีโร่สุดกวนโอ๊ยอย่าง Deadpool โดยในภาคนี้ครับเวดวิลสันหรือ Deadpool ของเราครับไม่ได้มาต่อสู้กับศัตรูธรรมดา แต่ต้องเผชิญกับสงครามข้ามมิติ เมื่อจักรวาลของเขากำลังจะล่มสลายเพราะโลแกนหรือ Wolverine ซึ่งเป็นเสาหลักของจักรวาลได้จากไป โดยเวดต้องออกเดินทางเพื่อหาวิธีช่วยโลกของตัวเอง พร้อมกับจับมือกับ Wolverine ในเวอร์ชั่นสุดแสบ ในการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย นอกจากแอคชั่นจะสุดเดือดแล้วหนังยังอัดแน่นด้วยมุกตลกอันเจ็บจี๊ดและ Easter egg อีกเพียบ และการรวมตัวของเหล่าฮีโร่และวายร้ายสุดเซอร์ไพรส์จากทั้งจักรวาลของ Marvel ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมสปอยหนังกันได้กับ Deadpool and the Wolverine กันได้เลยครับ โดยในเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวดวิลสันหรือว่า Deadpool เดินทางออกมาที่หลุมศพของโลแกนหรือว่า
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
Wolverine ที่นอร์ทดาโคตาด้วยความคาดหวังว่าอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่เขาเจอนั้นก็คือความจริงอันน่าเจ็บปวดว่าโลแกนนั้นได้เสียชีวิตไปจริงๆแล้ว และสิ่งเดียวที่เหลืออยู่นั่นก็คือโครงกระดูกอะดาแมนเทียมของเขา แล้วยังไม่ทันได้ตั้งตัวครับ อยู่ๆเจ้าหน้าที่จากองค์กร TVA ก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อจับกลุ่มตัวเวดแต่แทนที่เขาจะยอมจำนน Deadpool กลับจัดการทุกคนแบบไม่ไว้หน้า พร้อมทั้งหยิบโครงกระดูกของโลแกนติดตัวไปด้วย ก่อนที่จะนำกรงเล็บอันเป็นเอกลักษณ์ของโลแกนมาสวมใส่ด้วยความสะใจในแบบฉบับของเขาเอง โดยในตอนนี้ครับเวดได้พาเราย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวในปี 2018 ในตอนนั้นเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นฮีโร่อย่างแท้จริง เพื่อเวเนซ่าหญิงสาวคนรักคนแรกของเขาด้วยความมุ่งมั่น เวดใช้เครื่องย้อนเวลาของเคเบิลและเดินทางไปยังเอิร์ธ 616 เพื่อสัมภาษณ์งานแก่แฮปปี้โฮแกนเพื่อหวังจะร่วมมือกับทีมอเวนเจอร์ แต่ตัวแฮปปี้นั้นครับกลับไม่เห็นศักยภาพของเวดแถมพฤติกรรมสุดกวนของเขายังทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก สุดท้ายเวดต้องยอมกลับมาที่จักรวาลหลักของตัวเอง แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำงานที่โชว์รูมขายรถร่วมกับปีเตอร์ หลังจากนั้นครับเวดและปีเตอร์ก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเวดเพื่อจัดปาร์ตี้วันเกิด ซึ่งมีเพื่อนสนิทของเวดมาร่วมงานกันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นเวเนซ่าไบรอัลโดวินเตอร์ นากาโซนิก ยูอิโกะ โคลอสซัส เซนทอสตาร์และบัคโดยบรรยากาศครับเต็มไปด้วยความสนุกสนาน โดยในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น เผยให้รู้ว่าเวดกับเวเนซ่าได้เลิกลากันไปนานแล้ว ต่างคนต่างก็มีชีวิตใหม่กับคนอื่น แต่ในระหว่างนั้นครับเวดก็ได้ยินเสียงเคาะประตูจากข้างนอก เขาจึงเปิดเข้าไปเจอกับกลุ่มเจ้าหน้าที่จาก TVA และด้วยความเข้าใจผิดครับ เขาคิดว่าพวกเขานั้นเป็นนักเต้นเปลื้องผ้าเลยแซวตามสไตล์แบบกวนประสาท แต่เจ้าหน้าที่ไม่เล่นด้วย พวกเขาเลยลากเวดเข้าไปใน portal ทันที โดยหลังจากนั้นครับตัวเวดเองก็ฟื้นขึ้นมาและได้พบกับเจ้าหน้าที่ TVA ที่ชื่อว่า Paradox หลังจากที่เวดได้ฟังคำอธิบายเกี่ยวกับหน้าที่ของ TVA เขาคิดว่าที่ตัวเองถูกจับมานั้นเป็นเพราะเขาเล่นซนกับอุปกรณ์ข้ามเวลาของเคเบิลมากจนเกินไป แต่ Paradox กลับบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย เจ้าหน้าที่ Paradox ครับได้พาเวทไปยังห้องห้องหนึ่งและยื่นข้อเสนอให้เวทเข้าร่วมกับโลก Earth 616 ด้วยความคิดที่ว่ามันอาจจะทำให้เขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือโลก เวทจึงตอบตกลงและได้สวมชุด Deadpool อันใหม่ แต่อย่างไรก็ตามครับเวทก็ได้รู้จัก Paradox ว่าที่เขาถูกส่งไปยังจักรวาลใหม่นั้น เพราะจุดยืนสำคัญของจักรวาลเดิมของเขาเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของจักรวาลเอาไว้ได้ตายลงไปแล้ว และจุดยึดนั้นก็คือโลแกน จักรวาลของเวทจึงกำลังจะถูกลบทิ้ง และทุกคนที่เวทรักก็จะหายไปพร้อมๆกัน เมื่อเวทได้ยินดังนั้นครับก็พุ่งเอาหัวโขก Paradox ในทันทีก่อนที่จะขโมยอุปกรณ์ข้ามจักรวาลของเขาเพื่อออกตามหาโลแกนคนใหม่ Deadpool ครับได้ข้ามจักรวาลหลายแห่งเพื่อหาโลแกนคนใหม่ เขาค้นพบกับโลแกนในชุดสีน้ำตาลและเหลืองที่ดูเหมือน comic โดยโลแกนอีกคนครับที่ดูเหมือนฮีโร่จากโลกที่ต่างไป แต่ไม่ว่าเขาจะเจอกับโลแกนเวอร์ชันไหน ทุกคนก็พากันทำร้ายเวทจนบาดเจ็บสาหัส และแล้วจนในที่สุดครับ เขาก็เจอกับโลแกนคนหนึ่งที่บาร์กำลังดื่มอย่างเมามาย พอโลแกนเมาหลับเวทก็พาเขากลับไปที่ TVA แต่ Paradox บอกว่าการหาโลแกนคนใหม่จะไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรทั้งนั้น เพราะโลแกนคนนี้เป็นคนที่แย่ที่สุดในทุกจักรวาล เพราะเขาคือสาเหตุที่ทำให้จักรวาลของตัวเองนั้นล่มสลาย โดยเวทและโลแกนครับยังได้รู้อีกว่า Paradox และเจ้าหน้าที่ในห้องนี้กำลังทำงานแยกจาก TVA ที่เหลือ
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
พอเวทเตรียมจะเปิดเผยเรื่องนี้ Paradox ก็ใช้พลังที่ทำให้เวทและโลแกนหายไปจากที่นั่นในทันที แล้วเมื่อทั้งคู่ฟื้นขึ้นมาใน The Void ครับทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด เวทยิงโลแกนในขณะที่โลแกนก็ใช้กรงเล็บฟันเวทไปทั่วร่าง ก่อนที่ทั้งคู่จะสงบสติอารมณ์แล้วตัดสินใจร่วมมือกัน เพื่อช่วยจักรวาล และเวทก็ฟื้นฟูจักรวาลของโลแกน โดยในไม่นานนะครับพวกเขาก็ถูกพบโดยชายลึกลับก่อนที่กลุ่มวายร้ายมิวแทนที่นำโดยไพโรจะมาถึง เวทจดจำชายลึกลับคนนี้ได้และตื่นเต้นที่คิดว่าเขาเป็นกัปตันอเมริกา และรอคอยที่เขาจะพูดว่า Avenger รวมตัว แต่ชายลึกลับกลับพูดว่า Flame On ทำให้เวทรู้ในทันทีว่าเขาคือจอห์นนี่สตอร์มหรือมนุษย์ไฟนั่นเอง โดยจอห์นนี่ครับแปลงร่างเป็นมนุษย์ไฟอย่างเต็มตัว แต่ไพโรก็ใช้พลังดูดไฟของเขาไปจนหมด จากนั้นศัตรูเก่าของโลแกนอย่างซาเบอร์ทูธก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อการแก้แค้นที่รอมายาวนาน แต่โลแกนกลับเฉือนคอเขาได้อย่างง่ายดายเหมือนกับตัดเนย ก่อนที่มิวแทนตัวอื่นๆจะจับตัวเวทโลแกนและจอห์นนี่หนีไป โดยวายร้ายครับได้พาเหล่าฮีโร่ไปยังป้อมปราการของแคสเซนดา น้องสาวฝาแฝดจิตวิปริตของชาวเซอร์เวียที่ปกครองอยู่ภายใต้โครงกระดูกยักษ์แอนท์แมน ที่นั่นลูกสมุนของเธออย่างจังเกอร์นอต โทสไซล็อก และอาคาเซลอีกด้วย และเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอจริงจังแค่ไหน แคสเซนดาจึงใช้พลังของเธอลอกหนังของจอห์นนี่ออกจากร่าง แล้วทำให้เขารู้สึกตัวจนกระทั่งร่างของเขาพังทลายกลายอยู่ในกองเลือดและกระดูก แคสเซนดาครับยังสามารถใช้พลังของเธอในการแทรกมือเข้าไปในสมองของเวทและโลแกน เพื่อดูความจำของพวกเขา รวมถึงเหตุผลที่เวทและเวเนซ่าตัดสินใจแยกทางกัน ทั้งคู่ไม่สามารถฆ่าเธอได้ด้วยอาวุธของพวกเขา และเคเซนดาก็เตรียมทิ้งพวกเขาให้ถูกอาริโอสกินไป แต่ในขณะที่เกิดความวุ่นวายขึ้นครับเวทและโลแกนก็ใช้โอกาสนี้ในการหาโรเก็ตที่สามารถพาพวกเขาหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยทั้งสองครับตกลงมายังที่แห่งหนึ่งและพบกับร้านอาหารเก่าคร่ำครึที่พวกเขาต้องการหาอะไรกินให้เต็มท้อง
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
เวทพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับสถานการณ์ของโลแกน เพราะในจักรวาลของเวทโลแกนเคยเป็นที่เคารพอย่างสูงในฐานะและหน้าตาของกลุ่ม X-Men แต่โลแกนกลับไม่ยอมพูดอะไรเพิ่มเติม และหลังจากนั้นครับพวกเขาก็พบกับสุนัขตัวหนึ่งที่มีลิ้นยาวครับชื่อว่าแมรี่ฟิปปินหรือที่เรียกว่าด็อกพูลเวทตกหลุมรักเธอในทันที ก่อนที่จะพบกับ Deadpool เวอร์ชันหนึ่งที่ชื่อว่าไนท์พูลซึ่งเป็น Deadpool ที่เป็นมิตรที่สุดและเป็นคนเดียวที่ไม่ต้องใส่หน้ากากเพราะยังคงดูดีอยู่ โดยไนท์พูลครับเตือนเวทและโลแกนว่า Deadpool Corps จะพยายามตามหาพวกเขาและฆ่าพวกเขาในทั้งคู่ แล้วหลังจากนั้นครับไนท์พูลก็ให้เวทและโลแกนใช้มินิแวนขับออกไปยังเขตชายแดนเพื่อหาทางกลับบ้าน ในระหว่างทางครับเวทก็เผลอพูดออกไปว่าเขาโกหกโลแกนเกี่ยวกับ TVA ที่สามารถแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในจักรวาลของเขา โลแกนโกรธเขามากๆและตำหนิว่าเวทไม่สามารถช่วยโลกใดๆได้เลย เพราะเขายังไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์กับเวเนซ่าได้สำเร็จ พวกเขาจึงมีการต่อสู้กันอย่างรุนแรง โดยทั้งคู่หมดแรงและหมดสติไปอีกครั้ง แล้วในขณะเมื่อเวทและโลแกนครับยังคงหมดสติอยู่ในมินิแวน ตัวละครที่ไม่ปรากฏตัวในตอนแรกก็ขับรถพาพวกเขามายังในฐานลับของกลุ่มนักสู้ต่อต้าน ที่นั่นพวกเขาได้พบกับอเล็กซานดรา เบรดและตัวละครที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเรมี่ราเบลหรือที่รู้จักกันในชื่อเกมบิดโดยพวกเขาครับถูกนำไปพบกับผู้นำของกลุ่มต่อต้านอย่างลอร่าคินนี่หรือที่จดจำกันได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นพ่อของเธอ พวกเขาทั้งหมดต่างก็เป็นเหยื่อของ The Void และสูญเสียเพื่อนหลายคนไปจากการกระทำของแครสเซนดา ลอร่าและกลุ่มต่อต้านต่างต้องการที่จะสู้กับแครสเซนดาแต่โลแกนยังไม่พร้อมที่จะเข้าร่วมต่อสู้ โดยในภายหลังครับลอร่าก็พบกับโลแกนที่นั่งอยู่ข้างกองไฟและดื่มเหล้าของแกมบิดโลแกนในที่สุดก็เล่าเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลของเขา และเหตุผลที่เขาไม่เคยถอดชุดสีเหลืองและสีน้ำเงินที่โดดเด่นนั้นออก โดยตัวเขาเองครับบอกว่า X-Men ทุกคนในจักรวาลของเขาเนี่ยต้องการให้เขาเข้าร่วมทีมแต่เขาปฏิเสธ หลังจากคืนหนึ่งที่ดื่มเหล้าเขาก็กลับมาที่คฤหาสน์และพบว่าเพื่อนๆของเขาทั้งหมดถูกฆ่าตาย ในความโกรธของเขาโลแกนก็ออกไปฆ่าคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของเพื่อนๆ แม้กระทั่งผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ได้รับผลกระทบ เขาใส่ชุดนี้เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาเหลือจากเพื่อนๆของเขา โดยลอร่าเองครับก็บอกกับโลแกนว่าในจักรวาลของเธอนั้นน่ะเขาก็เป็นคนที่เหมาะสมในเวลาที่จำเป็น โลแกนก็ได้มีการเปลี่ยนใจและตัดสินใจที่จะช่วยพากลุ่มต่อต้าน ไปจัดการกับแครสเซนดาภาพได้ตัดกลับมาที่บริเวณชายขอบของวอยอีกครั้ง ไพโรติดต่อกับ Paradox เพราะทั้งสองร่วมมือกันอยู่ Paradox วางแผนที่จะเปิดใช้งานบางสิ่งที่เรียก Time Ripper ซึ่งจะทำให้ลบจักรวาลของเวทเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ โดยเขาครับได้สั่งให้ไพโรไปตามหาเวทโลแกนและกลุ่มผู้ต่อต้านอื่นๆ ก่อนที่จะทำให้แผนของเขานั้นล้มเหลว แล้วหลังจากนั้นครับฮีโร่ทั้งหลายก็บุกโจมตีฐานทัพของแครสเซนดา หลังจากที่เบลดใช้ปืนบาซูก้าของเขาพันบิสนอตระเบิดประตูออกมา เวดและโลแกนครับก็ไปหาแครสเซนดาและขณะที่คนอื่นๆพยายามจะหาหมวกกันกระแทกของจังเกอร์นอตมาใช้ป้องกันพลังของแครสเซนดา อิเล็กตรา เบลด แกมบิตและลอร่าต่างต่อสู้กับ mutant ที่ชั่วร้าย เบลดจัดการกับทรูธในขณะที่แกมบิตใช้ไพ่ของเขาโจมตีพวกผู้ร้าย และลอร่าครับก็ตัดขาของจักเกอร์นอตออก ก่อนที่จะตัดหัวของเขา เวดและโลแกนครับก็ไปถึงแครสเซนดาจนได้ แต่เธอก็ทำให้พวกเขาหมดสติไป เธอเข้าไปในใจของโลแกนและพยายามโน้มน้าวให้เขาเนี่ยยอมให้เธอฆ่าเขาเพื่อให้ความเจ็บปวดและการสูญเสียเพื่อนๆของเขานั้นหายไป หลังจากนั้นครับลอร่าก็นำหมวกกันกระแทกมาได้ทันเวลาที่เวดจะใช้มันครอบหัวของแครสเซนดาและทำให้พลังของเธอนั้นถูกยับยั้ง แต่แครสเซนดาบอกว่าพวกเขาจะฆ่าพวกเธอ พวกเขาจะไม่มีทางกลับบ้านได้ แต่ถ้าพวกเขาถอดหมวกกันกระแทกออก เธอจะฆ่าพวกเขาอยู่ดี โลแกนครับก็ได้พูดกับแครสเซนดาเกี่ยวกับความรักที่ชาวมีต่อเขาและมนุษยชาติ รวมถึง mutant คิงไพโรก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อยิงแครสเซนดาและฆ่าเธอ แต่โลแกนครับกลับชกเขาจนหมดสติไป หลังจากที่ปล่อยให้แครสเซนดาหลบหนี เธอได้ใช้ ring ของดรสเตนเพื่อเปิด portal ให้เวดและโลแกนข้ามไปก่อนที่อะไรโอดจะมาถึงฮีโร่คนอื่นๆครับมองดูทั้งสองผ่านข้าม portal ไป ในขณะที่แครสเซนดาครับเรียนรู้จากไพโรเกี่ยวกับแผนการของเขากับ Paradox โดยในตอนนี้ครับเวดและโลแกนก็กลับมาที่จักรวาลของเวดอีกครั้ง พวกเขาก็ได้พบกับ Paradox ที่เดินออกมาเผชิญหน้ากับพวกเขา แต่แครสเซนดาก็ปรากฏตัวออกมาจาก portal ring พร้อมกับไพโร หลังจากที่แครสเซนดาเสียบมือเข้าไปในหัวของ Paradox เธอก็ให้ Paradox พาพวกเขาไปยังที่ตั้งของ Time Ripper เพื่อที่จะทำลายจักรวาลทั้งหมดจนกว่าจะเหลือแค่โพรวิทก่อนที่ฮีโร่จะหยุดพวกเขา พวกเขาก็ถูกด็อกพูลและไนส์พูลพบเจอ ก่อนที่เหล่าผู้เล่นใน Deadpool Corps จะมาถึงที่นำโดยเลดี้ Deadpool และตัวแปรอื่นๆอย่างคิดพูลเบบี้พูลคาวบอย Deadpool Deadpool หัวกะโหลกลอย Deadpool ซามูไร เวดใช้ไนส์พูลเป็นโล่มนุษย์เพื่อหยิบปืนของเขาและไนส์พูลก็เสียชีวิต เพราะเขาคือตัวแปรเดียวที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ โลแกนจึงดึงหน้ากากของเขาขึ้นมาสวมเป็นครั้งแรก เพื่อให้พวกเขาสองคนร่วมมือกันเป็น Deadpool and Wolverine พวกเขาทำลาย Deadpool Corps ไปทีละตัว ก่อนที่ปีเตอร์จะมาบอกว่าเขาอยู่ข้างเวดและ Deadpool Corps ก็ถอยกลับไป เพราะทุกคนในจักรวาลของพวกเขานั้นมีปีเตอร์อยู่ข้างใน ตัวแครสเซนดาเองครับ เริ่มเปิดใช้งาน Time Ripper อีกครั้ง โดยในขณะที่ Hunter B15 ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมของ Paradox Deadpool และโลแกนก็บุกเข้าไปในฐานและรู้จักกับ Paradox ว่า เพื่อที่จะปิด Time Ripper พวกเขาต้องทำลายการไหลของพลังงานระหว่างมวลสารและแอนติมวล ซึ่งทำให้ผู้ที่ทำการนี้ต้องเสียชีวิต เวดและโลแกนต่างโต้เถียงกันว่าใครจะเป็นผู้เสียสละ เวดพยายามจะล็อกโลแกนให้ออกจากการทำงาน เพื่อให้เขาทำมันเอง และเขาสามารถยิงสายเคเบิลได้เพียงเส้นเดียว ในขณะที่แคสเซนดาครับเริ่มดูดพลังจากไทม์ไลน์แต่โลแกนครับก็สามารถพังประตูเข้าไปและจับมือกับเวดได้ เพื่อที่พวกเขาจะใช้ร่างกายของพวกเขานั้นเป็นตัวนำไฟฟ้า หลังจากที่พลังล้นเกินทำให้ Time Ripper ระเบิดและทำลายแคสเซนดาทิ้ง แล้วหลังจากนั้นครับ B15 ก็มาถึงเพื่อเผชิญหน้ากับ Paradox ที่พยายามจะหาทางหนีจากการลงโทษก่อนที่เวดและโลแกนจะปรากฏตัวออกมา โดยที่ยังมีชีวิตอยู่ B15 ก็จับ Paradox เข้าคุกไปก่อนจะพบว่าการกระทำของเวดและโลแกนนั้นได้แก้ไขจักรวาลของเวดแล้ว เวดถามกับ B15 ว่าพวกเขาจะสามารถนำฮีโร่ใน The Void กลับมาได้ไหม และสามารถแก้ไขจักรวาลของโลแกนได้หรือไม่ B15 กลับตอบว่าพวกเขาสามารถนำคนอื่นๆกลับมาได้ แต่เธอก็เน้นว่าโศกนาฏกรรมของโลแกนนั้นทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในวันนี้ และไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไข เธอก็ลากลับไปพร้อมกับคำอำลา เวดและโลแกนจึงไปหาของกินกันต่อ โดยภายหลังครับโลแกนก็ออกเดินทางไปคนเดียวครับ แต่เวดก็เชิญให้เขาอยู่จักรวาลของเขาต่อไป ทั้งคู่ในที่สุดก็ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนๆของเวดรวมถึงลอร่า เวดและเวเนซ่าครับก็เริ่มให้โอกาสในความสัมพันธ์ของพวกเขากันอีกครั้ง โดยในฉากกลางเครดิตของเรื่องนี้ครับก็มีการแสดงเบื้องหลังจากภาพยนตร์ของ Marvel ของ Fox เก่าๆ ทั้ง X-Men ภาคแรก Fantastic Four Daredevil Elektra เป็นการให้เกียรติและยกย่อง แล้วฉากหลังเครดิตครับ Deadpool ก็ไปที่ TVA เพื่อแสดง footage ที่จอห์นนี่พูดถึงแคสเซนดาในทางที่ไม่ดี เพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดเรื่องที่ Deadpool เคยพูดไป ซึ่งเป็นสาเหตุให้จอห์นนี่ต้องเสียชีวิต และนี่ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Deadpool and Wolverine ที่เต็มไปด้วยการผจญภัยข้ามจักรวาล และรวมทีมตัวละครที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และความสัมพันธ์ที่แสนจะซับซ้อนระหว่างตัวละครที่คุณรัก โดยเฉพาะความกล้าในการต่อสู้เพื่อช่วยโลกแบบที่ Deadpool และโลแกนทำได้ ถ้าหากคุณชอบเนื้อเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำมาเสิร์ฟในอนาคตนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ